สวัสดีครับ ผมท็อปคนผจญไพรครับ สวัสดี ครับหลังจากที่บ่พ้อกันตั้งโดนแสนนานเลยนะครับจักเดือนได้เฮ้อ ก็เนื่องจากภารกิจหลายอย่างแหละครับยากน้ำครับบัดนี้ มื้อนี้ผมสิมีคลิปมาแนะนำนะครับเนาะหลังจากที่บ่พ้อกันโดน อันนี้ก็คือหน่วยใหม่ที่ผมย้ายมาอยู่อะครับ เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานน้ำตกผิวที่2เป็นอ่างเก็บน้ำ ห้วยตาโบนะครับเนาะ อันนี้เขาสิมีจุดขายจุดท่องเที่ยวของเขาก็คือเป็น ลานกลางเต็นท์นะครับเนาะเป็นอ่างเก็บน้ำเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับพาเที่ยว ชมบรรยากาศถ้าจะอยากมากางเต็นท์อยากมาพักผ่อนได้ครับนี่ครับเปิดให้บริการแล้วนะครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบหรือปางอุ๋งจันทบุรีนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเอาไปเบิ่งบรรยากาศทางในน้ำกันครับวันนี้ขั้นตอนอย่างแน่ถ้ามาเที่ยวเนาะไป เดี๋ยวพอจะขึ้นมาหอดสำนักงานแล้วนะครับหรือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับโอ้ยไม่ได้ จับกล้องโดนตื่นเต้นอยู่นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆนี่เนาะสำนักงานเขา นี่ครับบรรยากาศเขาโดยรวม นะครับเดี๋ยวว่าผมพายางชมบรรยากาศเพื่ออยากมากางเต็นท์บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับ ไป นี่ก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับนะติดต่อสอบถามเรื่องที่พัก ก็คือร้านกางเต็นท์เขาแหละครับ หรือมาเที่ยวนั่งเล่นนั่งชิวดื่มด่ำบรรยากาศครับ ห้องน้ำสะดวกครับ นะครับ คือรีวิวหน่วยเจ้าของเลยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งโซนกางเต็นท์นะครับเนาะเมื่อวานนี่ก็มีคนมากางเต็นท์บ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนหัวค่ำให้เบิ้งเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับต่อจากนี้ เนี่ยครับผมบรรยากาศเขามีลานสวัสดิการข้างบนลานน้อยๆครับสวัสดีครับ <laughs> น้อง แหวนเอา นี่ครับบรรยากาศโซนฝั่งกางเต็นท์เนาะ ครับเมื่อคืนยังมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ท่านได้เก็บของกัน นี่ครับโซนกางเต็นท์ของบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับ กับร่มรื่นครับเงียบสงบดี นี่ครับบรรยากาศเพิ่น ปกติรถเฮาบ่ได้ให้จอดนี่นะครับรถจอดด้านล่างอันนี้คือพี่เพิ่นจะมาเก็บของ แล้วรถขึ้นมาจอด ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางใกล้ๆน้ำครับไป นี่ก็สิเป็น จุด ไว้นั่งถ่ายรูปนะครับเนาะแอดห้วยตาโบเฮา นี่ครับ มีแพ ลงถ่ายรูปสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบ นี่ครับลงแพได้ บ่เกินเทละ8คนที่มาลงแพ กับบรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ ลงแพเฮา เนี่ยครับโซนกางเต็นท์เฮารวมๆก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ นี่แหละนะครับเนาะเฮาก็จะแบ่งโซนให้กลาง เพราะว่าแต่ละจุดละจุดเฮาก็มีมาตรการ การป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับเนาะโควิด-19 เฮาตีเส้นตีล็อกไว้ครับแต่ละล็อกละล็อกละล็อก นี่ครับโซนกางเต็นท์ของเฮา บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ กับว่าถือว่าฮ้อนครับปานใดเพราะว่าของจันทบุรีตอนนี้เริ่มมีฝนมาแน่มือเว้นมือนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรวม ครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับหรือแวะมาเที่ยวนำกันได้ผมก็ประจำอยู่นี่แหละครับตอนนี้ของคนผจญภัย ไปเบิ่งโซนอีกทางหนึ่ง ทางหัวฝายทางพูนทางพูนก็เป็นโซนกางเต็นท์นะครับข้ามคลองไปทางพูน เบิ่งนำกันไป <coughs> นี่ครับโซนกางเต็นท์อีกโซนหนึ่งของเขา อันนี้ก็ที่เมื่อกี้เขายืนมาจากมุมนั้นนะครับเนาะมองมา เรามาเป็น นี่อีกโซนหนึ่งที่ผมแนะนำเมื่อกี้อันนี้รถเขาไม่ได้มาให้มาจอดนี่นะครับรถก็คือจอดอยู่ร้านพุ่นอันนี้เพิ่นจะเก็บของแล้วเอารถขึ้นมา ทยอยขนของนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศลานกางเต็นท์ ครับ อีกโซนหนึ่งครับ นี่บรรยากาศมองอีกโซนหนึ่งมองจากมุมฝายครับ ตอนนี้เขาบ่ทันได้มีกิจกรรมทางน้ำนะครับ นี่ครับมองจากมุมนี้บรรยากาศประมาณนี้แหละ นี่ครับ ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนี่ครับ โซนสำหรับมานั่งเล่นพักผ่อน ปิกนิกได้ครับนี่ครับบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้มองจากมุมฝายอันนั้นแพที่เขาไปยืนอยู่เมื่อกี้นะครับเนาะ ครับบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ คลิปนี้บรรยากาศผมอาจจะถ่ายให้แบบบ่ได้สวยงามปานใดเด้อครับ เพราะว่าผมถ่ายแบบเรียวๆ เลยเนาะ บ่ได้มีเวลาตั้งกล้องเซต ถ่าแสงถ่าหยังดีๆ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะถ่ายบรรยากาศให้มันลึกกว่านี้เนาะครับเนาะ อันนี้ผมถ่ายแบบลวกๆ ต้องขออนุญาตขออภัยนะครับเนาะ การนำเสนอบางทีอาจสิบ่ทันได้เป๊ะปานใด บ่ทันได้ บางทีก็วางในละห่างเหินจากกล้องไปโดนนะครับ <laughs> บ่ได้ลงคลิปตั้งโดน ก็ได้เป็นเก๊กๆ อยู่ เกร็งๆ นี่ครับ พาชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยตาโบครับ ลานกางเต็นท์ครับ จั่งใดมีโอกาสก็มาแวะมาเวียนเด้อครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบเด้อครับ สำหรับช่องคนผจญภัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ ช่องน้อยๆ นี่ นี่ครับ จั่งใดก็คงมีโอกาสได้มาพบมาพ้อกันครับ อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยตาโบ ปางอุ๋ง จันทบุรีครับผม สวัสดีครับ